วันแม่แต่ลูกไม่อยากเจอไม่อยากโทรหาแม่ เพราะอะไร นี่คือเหตุผลครับ อยากจะบอกคุณแม่นะครับว่าเข้าใจเลยครับว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะกำลังเจ็บปวดและทำร้ายจิตใจคุณแม่อยู่ ในประสบการณ์ทำงานของผมมีลูกหลายคนมากที่อยากจะรักแม่ อยากจะใกล้ชิดแม่ แต่ทำไม่ได้และเขารู้สึกผิด รู้สึกบาป รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกที่มันแย่ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ใจเขากำลังเรียกร้อง มันคือความปลอดภัย แล้วคุณแม่จะกำลังสงสัยว่าอะไรล่ะ ที่ทำให้ลูกรู้สึกไม่ปลอดภัย เคยไหมครับเวลาที่ลูกโทรมาหาและมีเรื่องที่อยากจะเล่า แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เล่า เขากลับกลายเป็นคนที่จะต้องฟังเรื่องของคุณแม่เอง เคยไหมครับที่คุณแม่ขอเงินของลูกอยู่บ่อยๆ และบางครั้งไม่ได้ขอเพื่อตัวคุณแม่เองด้วย คุณแม่ขอเพื่อเอาไปช่วยคนอื่น เอาไปช่วยญาติคนอื่น เอาไปช่วยหลานคนนั้นคนนี้ ทั้งทั้งที่ภาระของลูกก็มีเยอะอยู่แล้ว และเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยครับลูกควรจะได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง เขาควรที่จะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง support ตัวเอง โดยที่มีแม่มีครอบครัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาสามารถกลับมาได้เสมอในวันที่ธุรกิจของเขามันล้มลง ในวันที่เขาถูกไล่ออกจากงาน ในวันที่แผนการหรือความฝันของเขามันล้มลงไม่เป็นท่า แต่แม่ก็ยังขอเงินไปช่วยคนอื่น ในวันที่ลูกยังหายใจไม่ทั่วปอด เคยไหมครับที่บางครั้งลูกอยากจะให้แม่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของลูก แต่สุดท้ายแล้วจุดศูนย์กลางของบทสนทนานี้มันกลับกลายเป็นความรู้สึกของแม่ทั้งนั้นเลย เคยไหมครับในวันที่ได้มาเจอกันในวันที่ได้คุยกัน แทนที่จะได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน ลูกกลับถูกคุณแม่เอาไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้ ถูกตัดสิน ถูกจับผิดอยู่กับคุณแม่แล้วรู้สึกเหมือนถูกประเมินงานอยู่ตลอดเวลา จนลูกไม่แน่ใจว่ายังมีตัวตนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ทุกครั้งที่กลับบ้านเหมือนเขาต้องทิ้งตัวตนของเขาไว้หน้าประตู และต้องเดินเข้าบ้านเอาหัวใจไปให้แม่กรีดแม้ว่าแม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่บอกแม่ไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ถึงคุณแม่ที่กำลังดูอยู่นะครับลูกไม่ได้หายไปเพราะลูกไม่รักนะครับลูกหายไปเพราะลูกอยากที่จะรู้สึกปลอดภัย เขาอยากจะปกป้องตัวเองจากแผลในใจที่คุณแม่ไม่เคยเห็น ถ้าคุณแม่อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือการขอโทษลูก บอกลูกว่าคุณแม่ได้รู้แล้วว่าคุณแม่ทำอะไรลงไปบ้าง คุณแม่รู้สึกยังไงกับการกระทำที่คุณแม่ได้ทำลงไป ให้ความสบายใจกับลูกว่าคุณแม่จะเปลี่ยนอะไรบ้าง แม้ว่าคุณแม่จะเปลี่ยนมันได้ไม่ทันที เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูก ฟังลูกโดยไม่ตัดสิน ถามลูกโดยที่ไม่ต้องคาดคั้น ในวันที่ลูกได้รับความสบายใจและรู้สึกปลอดภัย ความสัมพันธ์จะค่อยๆ กลับมาดีขึ้นครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับ